ฮัลโหลทุกคนวันนี้เรามีของเล่นใหม่มารีวิวให้ทุกคนดูกันนะคะ เป็นไม่ใช่กระต่ายเป็น dogs นะคะ cute babies Shin Shin Champions นะคะ นี่เอามาแกะดีกว่าว่าจะเหมือนในกล่องไหม นี่ ในกล่องข้างกล่องมาเป็นสีเขียวนะคะ ในกล่องเป็นสี เหลืองหมาน้อยข้างกล่องเขียนว่า หูขยับได้มีไฟ แล้วก็ คอใช่ไหมกระโดดอ๋อจ้ำกระโดดนะคะ นี่ มือเลยว้าวตาเป็นสีฟ้านี่จมูกสีแดงแล้วก็ลิ้นสีแดงด้วย ลองเปิดดูซิว่าเราใส่ถ่านไปหรือยัง ว้าวน้องๆ เดี๋ยวให้พี่กระต่ายด้วย นี่ ว้าวน่ารักมากเลยค่ะน้องๆมันกระโดดมาแบบนี้เลยเดี๋ยว เรามาเปิด หมาของเราอีกตัววิ่งตามกันเลย นี่ น้องๆดูกระต่ายของเราไปถึงนู่นแล้ว ไปหากันเลยอะ ย้า มาดูกันเลยหูขยับได้นะคะ แล้วก็ ตัวกระโดดแบบนี้เลย นี่สวิตช์ตรงนี้สวิตช์ไฟตรงนี้นะคะน้องๆน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยกระโดดแบบนี้เลย โอเคค่ะน้องๆวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบาย